คราวนี้พลเอกประวิตรที่เคยคุมทหารตั้งแต่ยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมายุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาคราวนี้ กระแสข่าวทหารเดินทางเคลื่อนไหวแบบผิดปกติ พอมีการขอเชิญพลเอกประวิตรไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรปฏิเสธ นั่นหมายความว่าพลเอกประวิตรเนี่ยหรือลุงป้อมเนี่ย ก็คงเห็นสัญญาณทางการเมืองบางประการและการเคลื่อนไหวของทหารบางประการที่ผิดปกติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองนะฮะถ้ามองการเมืองตอนนี้กระแสข่าวการปรับรัฐมนตรีกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและแน่นอนฮะนักข่าวก็ไปถามว่าทักษิณเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่
วันสองวันมีข่าวปรับครม.มาหนาหูแล้วก็คิดว่า7 เดือนมันถึงเวลาที่จะต้องมีการปรับโยกย้ายเลยนะคะ
ต้องถาม ท่านนายกครับ
ในส่วนตัวของท่านในฐานะที่เคยบริหารประเทศมาคิดว่าระยะเวลา7 เดือนมันเหมาะสมมันเหมาะไหมคะว่าถ้าเกิดจะขยับปรับเปลี่ยน
ไม่ มัน ก็ คือ ต้องแล้วแต่ท่านนายกท่านนายกอาจจะทำงานแล้วมองว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน บ้างก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องคิดแล้วก็ เสนอพรรคแต่ละพรรคร่วมแล้วก็พรรคของเพื่อไทย
แต่ตาม
แน่นอนครับมันก็มีข่าวลือออกไปมันก็ทำให้มีความ ไม่สบายใจของหลายๆฝ่ายเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องขอความกรุณาแล้วกันว่ายังไม่ได้มี แผนที่จะปรับครม.วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดออกข่าวไปเยอะมันก็มีความหวั่นไหว นะครับคนที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องก็อาจจะมีความไม่สบายใจนะครับแล้วก็ทำให้ เรื่องหลักของเราคือปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็อยากให้ท่านรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องการปรับครม.เนี่ยมันมีหลายๆเหตุผลนะครับไม่ว่าเรื่องของหน้าที่เรื่องของสภาเรื่องของการบริหารเรื่องของคนเรื่องของการที่คนถูกคนถูกฝา นะครับเพราะว่าทำงานมา 6-7 เดือนแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างเอาเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ
ทักษิณปฏิเสธนะครับเรื่องของการปรับรัฐมนตรีว่าไม่ได้มีการเกี่ยวข้องนะครับก็มีการเปิดโผ การปรับคณะรัฐมนตรีนะครับที่เกิดขึ้นตอนแรกๆก็มีรายงานว่าจะ มีการดึง นะครับพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบในขณะที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขึ้นมาในขณะที่จะมีการปลดสุทินคลังแสง นะครับจากรัฐมนตรีกลาโหมนะครับที่สำคัญก็จะมีการปลด นะครับ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือมันกำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะมีการเอาคนของพลเอกประยุทธ์ คนของพลเอกประวิตร มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแทนในขณะที่เศรษฐาทวีสินจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบกับนายกรัฐมนตรี เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจจนถึงขณะนี้นะครับถ้าดูสถานการณ์ทางการเมืองการกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับก็เป็นหลักการโยนหินถามทาง ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนไหว ที่ผิดปกติของทหารมีการซ้อมรบทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจนะครับร่วมทำการซ้อมรบร่วมกันโดยมีนักเรียนนายร้อยเข้าร่วมด้วย นะครับต่อมาทัพบก นะก็แบ่งการซ้อมรบเป็นกองทัพภาคที่1นะครับกำลังรักษาพระองค์นะครับหน่วยรบพิเศษก็ทำการซ้อมรบต่อมาก็เป็นกองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3และกองทัพภาคที่4ตามลำดับ นะครับกองทัพเรือก็ทำการซ้อมรบแยก กองทัพอากาศก็มีการซ้อมรบด้วยเช่นกันนะทัพบกทัพเรือทัพอากาศทำการซ้อมรบอย่างเต็มรูปแบบตำรวจก็4เหล่าทัพ นะครับในขณะที่ตำรวจก็กำลังเกิดความวุ่นวายในพรรคใหญ่ๆในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ปรากฏการณ์ดังกล่าว นะฮะก็มีนักข่าวไปถาม นะฮะทางเศรษฐาทวีสินถูกถามตั้งแต่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเศรษฐาก็โบยไปโบยมาเรื่องของการรัฐประหารบอกว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ในขณะที่สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็บอกเหมือนกันฮะเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะฮะแล้วก็ คิดว่าคงจะไม่เกิดขึ้นพอไปถาม นะครับผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารบกปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้ซึ่งโดยปกติแล้วผู้บัญชาการทหารบกจะตอบชัดเจนไม่มีการรัฐประหารแต่รอบนี้ ปฏิเสธที่จะตอบ นะครับท่ามกลางกระแสความขัดแย้งระหว่างทหารกับรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการจัดซื้อเรือดำน้ำการจัดซื้อเรือฟรีเกต นะครับเศรษฐาทวีสินได้มีการเรียกสุทินคลังแสงเข้าไปพบนะครับแล้วก็ให้ทำการชี้แจงเรื่องของเรือฟรีเกตและก็เรื่องของเรือดำน้ำสุดท้ายเรือดำน้ำที่บอกจะยกเลิก ก็ไม่สามารถที่จะทำการยกเลิกได้แล้วก็จะให้เรือฟรีเกตกับกองทัพเรือเพิ่มเติมอีก1ลำนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องไม่จบแค่นี้เพราะทหารเคลื่อนไหวอย่างไม่ปกตินะครับเบื้องหลัง คือมีการส่งนะเสนาะเทียนทองไปพบกับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะไปนั่งคุยกันส่วนตัวนะครับการคุยกันส่วนตัวเกิดขึ้นประมาณวันที่8วันที่9นะเดือนเมษายน การเจรจาก็มีการพยายามชักชวนให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาคุมทหารเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ปรากฏว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้น ปฏิเสธ นะครับการปฏิเสธของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นคงสะท้อนให้เห็นอีกหลายเหตุการณ์เพราะว่ามีการส่ง นายไพบูลย์นะฮะนิติตะวัน ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายไปยื่นเอาผิดนะครับและให้ตีความกรณี MOU 44 นะครับที่เกาะกรูดนะครับที่ทักษิณได้ไปวางข้อตกลงกับกัมพูชาตั้งแต่ปี 2514 ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับถ้า ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินที่ถูกรับเรื่องไว้นะครับถ้าส่งฟ้องต่อศาลเนี่ยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญถ้าผิดขึ้นมาหรือ ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ยอมยื่นนะครับคุณไพบูลย์ก็จะโดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะก็จะไปยื่น นะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญเองภายใน 60 วันทำให้เห็นชัดเจนว่าความขัดแย้งระหว่างพรรคพลังประชารัฐนะครับและ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยกับทักษิณนั้นคงชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าเรื่องของเกาะกูดเป็นเรื่องของการเสียดินแดนถ้ามีการชี้ว่าทักษิณกระทำความผิดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือทักษิณก็จะโดนมาตรา 157 ซึ่งมีโทษสูงสุด จำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 บาท นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์สำคัญที่กำลังเกิดขึ้น แต่ตัวแปรต้นมันมาจากทหารไม่พอใจรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงไม่สามารถคุม ทหารได้ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งนะครับที่มีพลเรือนเข้ามาคุมทหารซึ่งผมเรียนมาตลอดนะเอาพลเรือนมาคุมทหารเมื่อไหร่ นะครับจะเกิด โอกาสเกิดรัฐประหารสูงมาก ขนาด เอาสุกำพลนะ ซึ่งเป็นทางกองทัพอากาศเนี่ยมาคุมก็เกิดเรื่องเกิดราวจนสุดท้ายยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนแต่ก็เป็นได้ไม่นานก็ถูกยึดอำนาจ นะครับในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมันเกิดอะไรขึ้นในการปรับรัฐมนตรีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็เพื่อที่จะหนีการรัฐประหารเป็นสำคัญหุ้นส่วนคงเห็นการเคลื่อนไหวของทหารในช่วงนี้แปลกๆแม้กระทั่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะก็มีรถถังวิ่งออกมาเปิดเผยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเขตกองทัพภาคที่1นะซึ่งเป็นพื้นที่ของเขตของการรัฐประหารหรือการก่อเหตุมาตลอดระยะเวลา 92 ปี นะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะตอนนี้เคลื่อนไหวผิดปกติมีโอกาสที่เกิดการรัฐประหารไหมมี ส่วนการปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะนักข่าวก็ไปถามทักษิณชินวัตรว่าเกี่ยวข้องเรื่องนี้ไหมนะครับบอกว่าการปรับรัฐมนตรีเป็นเรื่องของเศรษฐาทวีสินแต่เขาก็ยอมรับว่าเขาให้คำแนะนำนะเศรษฐาทุกวัน นะครับแต่เขาไม่รับตำแหน่งที่ปรึกษาแต่อย่างใด ผมเรียนหุ้นส่วนฮะจับตามองให้ดีนะครับคราวนี้พลเอกประวิตรที่เคยคุมทหารตั้งแต่ยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมายุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาคราวนี้ กระแสข่าวทหารเดินทางเคลื่อนไหวแบบผิดปกติ พอมีการขอเชิญพลเอกประวิตรไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรปฏิเสธ นั่นหมายความว่าพลเอกประวิตรเนี่ยหรือลุงป้อมเนี่ย ก็คงเห็นสัญญาณทางการเมืองบางประการและการเคลื่อนไหวของทหารบางประการที่ผิดปกตินะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้เรียกว่าร้อนรุ่มในขณะที่หมอดูต่างๆนะครับต่าง ฟันธงในทิศทางเดียวกันว่าในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น